ชื่อนางสาวพลิตาค่ะ มงคลเมธีวิทย์นะคะ เป็นเจ้าของร้านข้าวหมูทอดนมโตเนี่ยค่ะ ก็จะมีหลักๆเลยนะคะ ก็จะเป็นหมูทอดไก่ทอดค่ะ แล้วก็จะมีพวกกะเพราถาดยำต่างๆ ส้มตำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอกลักษณ์ตัวเองเลยค่ะ <laughs> ก็อยากให้แบบคนได้ยินแล้วก็สะดุดหูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยตั้งอะค่ะ เคยขายก๋วยเตี๋ยวมาก่อนนะคะก๋วยเตี๋ยวต้มยำอะค่ะ อันนั้นไปที่บ้านนะคะเป็นของครอบครัวเราอยากมีรายได้เพิ่มขึ้นมาอีกอะค่ะ ก็เลยมาคิดขายข้าวหมูทอด เพราะหนูชอบทานไงคะ พอทานก็เลยนั่งทำเองคิดสูตรเองก็เลยมาขายเลยอะค่ะ ดีค่ะ ดีเกินคาดเลยค่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยผู้ชายค่ะ คนเราก็มีอะค่ะ ก็มีบ้างแต่หนูก็ไม่ได้สนใจอะค่ะ เพราะเราค้าขายอะค่ะ ก็คือเราเน้นที่คุณภาพของเราอยู่แล้วอะค่ะ เรื่องการแต่งตัวก็แล้วแต่คนเขาจะพูดกันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็คือเราเน้นแต่อาหารของเรามากกว่า <laughs> ก็ฝากด้วยนะคะ ฝากพี่ๆหรือว่าเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่มองหนูผ่านทาง YouTube ทาง Facebook หรือว่าทางสื่อทางไหนที่จะมองหนูอาจจะเป็นคนที่แบบแรงๆ อยากฝากว่าอย่ามองหนูแต่ภายนอกนะคะ ให้มาสัมผัสหนูที่ร้านก่อนมาหาหนูที่ร้านมาลิ้มรสอาหารมาชิมอาหารว่าของหนูเน้นที่คุณภาพของอาหารค่ะ ไม่ได้เน้นที่อย่างอื่นนะคะ <laughs> โอ้ยดังเลยคนเขาต้องมองที่อย่างอื่นก่อนเลย <laughs> ก็แบบว่าแฟนเขามาด้วยกันนั่งนั่งด้วยกันพอเห็นหนูเดินไปเดินมาอย่างเงี้ยไม่ต้องมองมึงกินไปเลยนะมึงกินไปเลยอะไรอย่างเงี้ยอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ก็จะเฉยๆค่ะ ไม่ทำอะไรก็เฉยๆก็จะเดินปกติอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีเขาก็จะแสดงออกเลยนะผู้หญิงอะค่ะ ใช่แต่ส่วนมากจะเป็นผู้ชายมากกว่าที่มาที่ร้านผู้หญิงน้อยค่ะ แต่หนูว่านะรูปร่างหน้าตามาอยู่ได้ไม่คงทนหรอกค่ะ ทุกอย่างมันขึ้นอยู่ที่รสชาติอาหารคุณภาพราคาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อัธยาศัยดีของแม่ค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นกันเองใส่ใจลูกค้าค่ะ ใช่แล้วก็ความสะอาดก็ต้องมาด้วยอันดับหนึ่งด้วยค่ะ